สวัสดีค่ะ อยู่กับมะเหมียวอีกแล้วนะคะ กับที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ ราชพฤกษ์พีคาร์นะคะ รถสวยรถมือสองต้องที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีรถกระบะมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นรุ่นที่ ใครๆก็หลายๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ เป็นรถกระบะนะคะเขาเคลมว่าเป็นกระบะพันยักษ์นะคะ แล้วก็ท้ายกระบะบรรทุกนะคะ คือใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะใช้งานนะคะบรรทุกของได้เยอะแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เป็น MG EXTENDER Grand X 2.0 ปี 2021 ค่ะ คันนี้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆ แล้วรูปทรงเขาหล่อมากๆเลยนะคะ ดีไซน์ของเขาค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ ไม่เหมือนรถตลาดทั่วๆไปอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ออปชันนั้นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่มาแบบ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน LED นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ยังมีกระจังหน้านะคะ ที่แบบใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นแผงรังผึ้งสีดำขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ครบครันการใช้งานในส่วนของการส่องสว่างเลย แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นกันชนนะคะ กันชนก็จะมาเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ เข้ากับสีของตัวรถซึ่งเป็นสีดำมากๆมามุมมองด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะเห็นว่าเขามีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีเงินตัดกับสีตัวรถนะคะ ส่วนของล้อนะคะ ก็เป็นล้อขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางใหม่เลย ยางใหม่ใช้ได้อีกยาวเลยนะคะ ขนาด 255/60 นะคะ แล้วก็มาข้างบนตรงนี้นะคะ ก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พับเก็บอัตโนมัติด้วยนะคะ เวลาที่เรากดกุญแจล็อกประตูนะคะ มันก็จะพับให้อัตโนมัติ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ด้วยค่ะ ส่วนมือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบ keyless ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะล็อกนะคะ เราถือกุญแจไว้ในมือเราก็กดปุ่มนะคะ ประตูก็จะล็อกหรือว่าจะปลดล็อกนะคะ เราก็แค่กดปุ่มนะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะค่ะ สีเงาเงาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ สีดำนะคะ หากว่าเคยทำสีมานะคะ เห็นเด่นชัดแน่นอน แล้วก็ตัวโป่งซุ้มล้อของเขานะคะ มี คือแบบรับกับตัวรถดีมากนะคะ ถ้าเป็นคนก็เหมือนคนมีกล้าม เหมือนแบบนักเล่นกล้ามอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ก็ สวยงามดีไซน์ออกมาโดดเด่นเลยนะคะ ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ มีสัญลักษณ์ Extender ตรงนี้นะคะ มาแบบสีดำแล้วก็ตัดสีเงินค่ะ กันชนท้ายนะคะเป็นสีดำตัดกับสีดำด้านนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยนะคะ มือจับฝาท้ายนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมค่ะคันนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะมีกล้องมองขณะถอยให้ด้วยค่ะ เปิดฝาท้ายให้ดู เขาบอกว่ากระบะคันนี้นะคะเป็นกระบะที่เป็นรถที่มีกระบะบรรทุกนะคะท้ายกระบะใหญ่มากนะคะใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆในตลาดนะคะ แล้วก็ข้างหลังไม่เคยโดนนะคะไม่เคยแกะอยู่แล้วนะคะก็ใหม่ๆอย่างนี้เลย พร้อมใช้งานพร้อมขนของมีแม็กไลเนอร์มาให้พร้อมนะคะ ดูในส่วนของรอบคันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในนะคะมี option อะไรต่างๆอะไรให้เล่นนะคะเขาบอกว่า option เยอะมากๆเลยค่ะ เข้ามาอยู่ในห้องโดยสารกันแล้วนะคะข้างหน้านะคะอันนี้กำลังเล่นสนุกเลยนะคะอันนี้สตาร์ทรถไว้แล้วนะคะแล้วก็ข้างในนะคะเดี๋ยวคือมุมมองเข้ามาก็จะเห็นเลยว่าภายในนะคะตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักเลยนะคะตัดกับสีเงินเล็กน้อยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินตะเข็บด้ายด้วยสีแดงนะคะแล้วก็ตัวเบาะนะคะรูปทรงเขาจะโอบกระชับลำตัวมากไม่ว่าจะเป็นตรงที่นั่งหรือว่าจะเป็นผนังเบาะนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็กว้างนะคะวางของได้นะคะมีช่องเก็บของตรงนี้นะคะ นี่ อุ้ย แล้วก็มาในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะก็หุ้มด้วยหนังสีดำเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะคะแล้วก็เป็นรูปทรงสปอร์ตแบบนี้ค่ะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม multifunction นะคะแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น cruise control ฝั่งซ้ายจะเป็น cruise control นะคะก็คือจะสลับกันอันนี้คือตามแบบรถยุโรปเนาะแล้วก็ที่ หน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบ Multi Information Display นะคะให้ตัวเลขแบบดิจิตอลนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 10,000 เท่านั้นเองค่ะคือไมล์น้อยมากๆเลยนะคะแล้วก็รับประกันเลยว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนค่ะคันนี้สวยมากๆเลยข้างใน ให้ดูรอบๆนะคะแล้วก็ในส่วนของออปชันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เครื่องเสียงนะคะมัลติมีเดียนะคะก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะ ก็เชื่อมต่อ Google CarPlay ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น Android นะคะก็เชื่อมต่อได้นะคะแล้วก็รับสายวางสายนะคะเป็นบลูทูธเนาะแล้วก็มีปุ่มต่างๆอยู่ตรงนี้บางคนไม่ถนัดกดที่หน้าจอก็กดตรงนี้ก็ได้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นด้านข้างนะคะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโหมดขับแบบ Eco นะคะขับแบบโหมดประหยัดพลังงานแล้วก็โหมด Power นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลป้องกันล้อหมุนฟรีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะแล้วก็คันนี้นะคะมีกล้องถอยให้แล้วนะคะมี เซ็นเซอร์ถอยหลังให้แล้วก็มีระบบนะคะเสริมแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยนะคะกระจายแรงเบรกแล้วก็ยังมีระบบ เขาเรียกว่าระบบอะไรนะระบบป้องกัน เตือนการชนแล้วก็ยังมีระบบ เตือนความผิดปกติของลมยางให้ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนของคันนี้นะคะมาด้วยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะว่ากว้างขวางแล้วก็นั่งสบายกันขนาดไหนนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งดูนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนเนาะ เข้ามานั่งแล้วนะคะปิดประตูดูซิโอ้ข้างบนสูงโปร่งนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนค่ะขาก็ยืดได้สุดเลย แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็พนักพิงของเบาะด้านหน้านะคะ ก็จะมีช่องใส่ของนะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน มีที่วางแขน มีที่พักแขนตรงนี้นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วย แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะคะ ปรับ ต่างหากจากด้านหน้านะคะทำให้ระบบปรับอากาศเย็นได้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ยังมีที่เสียบนะคะ เพิ่มให้ตรงนี้ชาร์จไฟได้ 12 โวลต์นะคะ เดี๋ยวเราดูห้องโดยสารกันไปแล้ว ดูรอบคันกันไปแล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันบ้างว่าเจ้าตัวนี้เครื่องยนต์ 2,000 เนี่ยเขาวางเครื่องกันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องของเขานะคะ ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เขาวางเครื่องยนต์มาแบบไหนนะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาภายในห้องเครื่องสะอาดขนาดไหน แล้วก็ ไปดูในส่วนของน็อตต่างๆด้วยนะคะ ว่าคันนี้ไม่เคยชนจริง ๆ ค่ะ เริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลยนะคะ ที่เห็นไม่เหมือนรถกระบะรุ่นอื่นๆแน่นอนค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็น ฝากระโปรงนะคะเขาจะเป็นแบบโช้คนะคะ แบบช่วยผ่อนแรงในการที่จะเปิดฝากระโปรง ถ้าเป็นผู้หญิงขับก็คือสบายมากเลยไม่ต้องไปเอื้อมเปิดกระโปรงอะไรฝากระโปรงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ค่ะ 2,000 ซีซีนะคะ มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันให้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งต้องบอกเลยว่าทดลองขับแล้วนะคะ คันนี้คือนิ่มมากๆ เหมือนขับรถเก๋งในเวอร์ชั่นที่มันเป็นกระบะในเวอร์ชันที่มันเป็นคันใหญ่ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็น เอาไปใช้งานนะคะ ก็ใช้งานได้ดี หรือว่าถ้าแบบไม่ได้ขนของมาก แต่อยากใช้งานในเมืองด้วย อาจจะแบบเลิกงานแล้วไปขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันนี้ตอบโจทย์เลยเพราะว่าใช้งานง่ายเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ใช้งานในเมืองก็สะดวก แล้วก็ขนของได้เยอะ ขับนิ่มสบายมากนั่งนานก็ไม่ปวดหลังแน่นอนค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ระบบความปลอดภัยของเขาครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ราคาก็ดีแน่นอนค่ะ ส่วนของตัวถังนะคะ รถเรารับประกันอยู่แล้ว ไม่มีพลิกคว่ำหรือว่า จมน้ำอย่างแน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกแกะถูกไขเลยค่ะ น็อตเดิมโรงงานนะคะ ที่มี mark แบบนี้นะคะ ก็คืออยู่ครบเลยนะคะ ไม่เคยแกะเลย ก็คือทุกอย่างคือแบบไม่เคยตกแต่งหรือว่าไม่เคยแกะไม่เคยชน ไม่เคยทำสีเลยนะคะคันนี้คือกริบจริง ๆ ค่ะ ด้วยเลขไมล์ก็เลขไมล์แค่เพียง 10,000 กิโลเท่านั้นค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากดูเจ้าตัวนี้นะคะ อยากเห็นตัวจริง อยากทดลองขับนะคะ เข้ามาดูได้เลยทุกวันนะคะ เต็นท์เปิดทุกวันค่ะ ที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะคะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกนะคะ ก็โทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 085-058-0888 หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ @pcccar ค่ะ หรือจะไปเข้าไปชมรถอื่นๆ เพิ่มเติมก่อนที่จะเข้ามานะคะ เพื่อที่จะแบบให้ดูว่ามีคันไหนบ้างนะคะเผื่ออยากมาดูหลายคันนะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะที่ www.pcccar.com ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเหมียวจะต้องไปแล้วนะคะ ไปพร้อมกับเจ้ากระบะพันยักษ์คันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ ที่แนะนำนะคะ อยากรู้ว่าเป็นโปรโมชั่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ